สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เริ่มมาผัดหอยลายอีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้วครับหอยลาย ผัดถ้วยเดียวเองนะครับ
มาสองกิโล แจกโอ้
หนึ่งกิโลนี่แบ่งได้กี่ถุงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะต้องถาม
<laughs> อะไรเนี่ยแม่ง น่าจะได้สิบถุง
ก็ต้องได้เลยโอ้ไม่ถึงหรอก เวอร์เกินสิบถุง
เกินสิบถุงนะ
ไม่ถึง
หอยลายผัดพริกเผา ทำไมไม่ผัดกะเพรามั่งอ่ะ
นี่ไม่ใส่พริกเผา
คือไม่ต้องใส่พริกเผาไงผัดกะเพราไง
ได้ คนเขาไม่ชอบไงไม่มีสีสัน
ก็กินแปลกๆมากอย่างนี้เนาะ
อืม ไม่ใส่พริกเผาเหรอ
หอยลายที่นี่ใส่หางกะทินะครับ เดี๋ยวก็ใส่หางกะทิลงไปเลย ผัดหอยลายที่นี่ นี่ หางกะทิลงไปแล้วครับ ใส่โหระพาลงไปเลยนะครับ
อ้าวนั้นมันไม่ใช่ใบกะเพราเหรอ เอ้า มั่วเลย
ใบกะเพราอ่ะ
เออทำไมไปเอาใบกะเพราล่ะ
ใส่ใบกะเพราเลยครับ
โหระพา
ใส่โหระพานะครับอะไรเนี่ยไม่ครัวเลยหลอกกันดิ
โหระพาโหระพา
เฮ้ย
แต่พี่ไปเอาใบกะเพราใส่ เอ้าในถุงนั่นเราก็เอาใบกะเพรา
มั่วเนี่ยมั่วแม่ครัวมั่วแล้วเนี่ย
แม่ครัวหลง
จากใบโหระพาผสมกับใบกะเพราเลย
แม่ครัวหลงหน้าหลงหลังนะคะ
อายุมากอย่างนี้ครับ
หนึ่งนะคะ
ซอสฝาเขียวนะครับ ผิวขาว น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลอีกนิดหน่อยนะครับ โคเลโคเลสักหน่อยนะครับให้น้ำมันเข้ากันนะครับ ให้น้ำมันเข้ากัน
แล้วก็ชิมนะคะ
รอเดือดสักพักนะครับ ชิมเลยนะครับเนี่ย ชิมแล้วเป็นยังไงครับชิมแล้วเป็นยังไง ชิมแล้วก็แซ่บใช่ไหมครับเตรียมเอาหอยลงได้นะครับ
นี่ไม่ได้ใส่รสดีไม่ใช่เหรอ
โอ้รสดีสิครับไม่ลืมใส่เลยครับรสดีไม่ใส่ไม่ได้นะครับรสดีเนี่ย รสดีก็ต้องใส่น้ำตาลหน่อยนะครับ เดือดนะครับเตรียมหอยลงนะครับ หอยลงนะครับ หอยลายลงลงนะครับ ลงนะครับ หอยลายลงนะครับ ใส่หอยลายเลยครับ หอยลายนี่ลวกสุกแล้วนะครับ ค่อยมาผัดครับ หอยลายที่ผ่านการต้มมาแล้วนะครับ ต้มให้สุกแล้วค่อยมาผัดนะครับ
อาผัดกินเองก็แกะทีละลูกครับ
ถ้าเหมากระทะนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แกอย่าซื้อ
<laughs> พูดถึงไงครับ บอกมีคนมาเหมาให้ทำอย่างเงี้ยกระทะหนึ่งอย่างเงี้ย
กระทะเงี้ยเหรอ
หอยลายเงี้ย
สองร้อย
หกร้อยใช่ไหมครับ
สองร้อย
อ๋อสองร้อย
หกร้อยใครจะซื้อ
สองร้อยนะครับอืมเสร็จแล้วครับอืมไม่ทันอะไร ถ้ามีคนมาเหมากระทะนี้ก็สองร้อยบาทนะครับ จัดไปครับ
จัดไป จ้ายังไง
เตรียมลงขึ้นแท่นแล้วครับหอยลายครับ
มันฟื้นมาเป็นไงวะ
โอ้มันก็โทรหาหนูใหญ่เลย ทำไม
ไปแล้วครับขึ้นแท่นแล้วพร้อมขายไปแล้วครับหอยลายครับ
ทำไมค่อยนอนก็เปิดเปิดก็ปิดประตูไฟผู้ประกาศ